เอานะครับผมวันนี้ก็ไปครึ่งเดือนแล้วนะครับเดือนกรกฎาคม 2567 วันที่
ไปครึ่งเดือนแล้วเลย
17มันประมาณครึ่งแล้วมันเลยครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยนะออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยมาจากเกาหลีนะครับนะเกาหลี ผมโทรเบอร์ไปเขาบอกว่า
เกาหลีครับไม่ใช่เกาเหลา
ทำไมโทรไม่ติด <laughs> อยู่เกาหลีนะครับเพิ่นอยู่จังหวัดสกลนครนะครับผม นี่แหละถึงบอกว่าแอดไลน์ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกนี่แหละคำว่าทั่วโลก ก็น่าจะหลายเป็นร้อยชุดนะครับตั้งแต่ติดตั้งมานี่นะ ตั้งแต่จัดโปรมาเป็นพันกว่าชุดนี่โปรชุดแบบนอนหน้านี่นะถ้าจะเป็นชุดแบบถูกๆตั้งแต่ 17,900 9,900 นะครับโปรหมื่นโปร 12,000 15,900 อันนี้มาโปรนะครับ 8,900 นี่ครับ8,900 ส่งทั่วทีปนะครับผมส่งทั่วทีปนะครับ นี่ก็ แพ็คกำลังเตรียมนะครับนี่บูทรักษาแบตเตอรี่ที่ใส่อยู่นี่นะครับหินจงหินเจียเนี่ยผมตัดลงตัดเหล็กนี่ อันนี้ก็จะทำบาร์แบตเตอรี่นะครับมาบาร์ทองแดง
ใช่ไหมครับ
ทองแดงแท้นะครับผม นี่ผมตัดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ทองแดงแท้นี่ครับ นี่ ทองแดงแท้นะครับเพชรบาร์แบตลิเธียมนะครับใส่แบตลิเธียม
โอเคครับ
มาบอกโปรนี่ก่อนนะครับ ก็นี่ครับ แผงเกรดเอคัดนะครับผมไม่คลิกบางท่านก็จะมันก็จะเก้าไปเรื่อยแหล้วท่านใดที่เอาสุดตรงสุดท้ายเนาะ บางท่านก็จะได้เห็นไหมครับกินกงกินโกะอย่างดีพี่น้องเอ้ย นี่ นะ กินโกะมันก็ดีเบิดนะเพราะว่าแผงที่คัดเกรดมันเกรดเอแต่ว่าคือจับซุ่มมาบางทีมันอยู่ ทางใต้อยู่ทางนั้นมันก็จะไปเหลือทางล่างมาบ่ได้นะครับมันก็เป็นชั้นของมันเนาะ อันนี้ก็วันที่17กรกฎาคม2567นะครับผม นี่ก็เตรียมแพ็ค กำลัง ใส่ไปหลายท่านอยู่นะครับนี่ก็เช็คบูทก่อนประกอบนะครับตัวนี้ก็ แพ็ค กันกระแทกเรียบร้อยนะครับนี่มันก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะพี่น้องนี่ มันก็เป็นกองเนาะ บางทีเราก็จะแบบคัดเอาบ่ได้ไป อันนี้เพราะว่าตัวไหนคัดก็แยกแยกแยกมันก็เทิร์นกันเพราะมันว่าสิไปเอาทั้งรางบางทีมันก็ฆ่ากันไปเนี่ยนะครับกินกงกินโกะนี่กำลังพา นะครับ มีหลายรูปแบบท่านใดสนใจก็ สั่งกันมาครับสั่งกันมาพี่น้องนะ ด่วนๆอย่าช้านี่แหละ เที่ยวของแถมมันก็ไปหลายชุดแล้วพี่น้องเขาถามมามันเบิดนะครับของแถมมันเบิด นะ แต่ก่อนผมจะจด เลขสมุดให้เลยว่าได้คิวที่เท่าใดเท่าใดเท่าใดแต่ตัวนี้มันก็มันหลายเนาะมันหลายงานนำ งานข้างงานหยังผมก็มีแล้วก็ทั้ง ชุดที่แบบใส่ในบ้านทั้งออนกิจนะครับหลายแบบมันก็เลยแบบ ไม่ได้มาเช็คให้แต่ผมก็มาไล่เช็คบูธนี่แหละ
ดูเส้น
ทีมงานประกอบก่อนผมจะเอาแพ็คเอาหยังผมก็ต้องมาเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ นี่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับนี่ ที่เฮ็ดมานี่ใส่
รู้เลยไม่ได้ต่อสายมา
ไม่ได้ต่อสายไม่มีสายไม่มีสายไฟมาไม่มีสายไฟฟ้ามาแต่ว่าสายไฟนะมีนะครับแต่ไม่ได้ต่อ ไฟหลวงมานะครับนะ วันนี้เราก็มา
ตัดยาวกว่านั้น
อัดแพ็คเช็คให้นะครับ นี่กำลังแพ็คไปแล้ว กว่าจะได้แต่ละแผ่นในพี่น้องมันกระดาษม้วน 1,500 นี่แพ็คได้อยู่ประมาณ8แผ่นนะครับ ราคาส่งแผ่นหนึ่งนะครับ850 บาท860 บาทนะครับ เมื่อวานก็4ชุดนะครับเมื่อวานส่ง4ชุดเนาะ วันนี้ก็มาเพิ่มอีก2นะครับมาเพิ่มอีก2มันก็ไป เกือบ20ชุดแล้วพี่น้องเกือบ20ชุดแล้วนะครับเพราะว่ามันมีทางโฆษณาวิทยุด้วยแต่คนติดตามจากหูนะผมก็ลงไปหลายคลิปว่า มันจัดไปมันบ่แม่นว่าแต่ใน YouTube นะครับใน TikTok ในเพจแล้วก็ โฆษณาวิทยุด้วยนะครับ จ่ายเขาไปแต่ละเดือนมันก็ต้อง มีการ จัดโปรเอามาทำทุนเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็คือระบายของออกนะครับเพราะว่า เห็นว่าครับแผงก็จะโล่งๆเนาะ นะเห็นไหมครับแต่ก่อนนี่เต็มเอียดเลยเห็นไหม ระบายออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนเขาก็มาแถวบ้านเขาก็มาซื้อเอาผู้ละแผ่น2แผ่นนะครับ ไปสูบน้ำใส่ไร่ใส่นาช่วงนี้หน้าฝนเนาะ สูบน้ำออกนะครับถ่ายน้ำ ในนาในช่วงกลางวันเนาะ แต่ว่าหน้าฝนกับมันก็พอได้แดดนะครับบ่แม่นว่า คือโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่ว่าอาศัยแดดแรงนะครับแดดแรงไฟมัน บ่ได้เต็มร้อยนะนี่ มันต้องแดดแบบเขาเรียกว่าความเข้มของแสงสูงแต่ว่าอากาศเย็นนะครับอากาศบ่ร้อนแรงจะได้ไฟประสิทธิภาพถามว่าได้เต็มร้อยเลยมันบ่มีแผ่นไหนหรอกครับไม่ขนาดไหนก็บ่ได้ไฟ 100% หรอกครับ เพราะว่ามันมีค่า loss เขาจะเขียนไว้ตาม nameplate อยู่ว่ามัน ค่าสูญเสียไปเท่าไหร่ทุกอย่างมีการสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรชาร์เจอร์หรือว่าเบรกเกอร์จีโน่ timer น้ำสายน้ำหยังนี่มันสายเล็กมันก็ สูญเสียไปเยอะหรือว่าสายยาวก็จะไฟตกสูญเสียไปนะครับทุกอย่างมีการสูญเสีย นี่ครับอย่างอินเวอร์เตอร์ก็มีการสูญเสียคือที่ผมบอกในคลิปเนาะ การต่อกับท่านไปเลยเบิ่งคลิปบอกผมแนะนำให้ละเอียดยิบเลยแหละนะครับนะ ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วเป็นพันๆคลิปแล้วนะครับไปเบิ่งในคลิปเลยหลายพันคลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่หลายปีมานี่นะครับ อินเวอร์เตอร์นี่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปิดแต่ว่านี่ผมก็ใส่หินจงหินเจียอย่างตลอดนี่ ทุกอย่างนะครับ ว่าจะเป็นการน้ำห้องน้ำห้อนนี่ใส่ระเบิดเลยทุกอย่างแห้งพร้อมนะครับ ถามว่าแรงกว่าไฟฟ้าไหมแรงกว่าไฟฟ้านะครับไฟ230ไฟ240โวลต์ AC นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ความแห้งเพราะว่าเขาใส่ไฟหลังเดียวแต่ว่าไฟฟ้าเขาจะหม้อหนึ่งหม้อแปลงลูกหนึ่งเขาจะดึงไปหลายบ้านนะ บางทีก็ หม้อใหญ่ๆนี่ก็แบบ ไม่พอนะครับไม่พอบางทีคนปลายสายหมู่บ้านหลังบ้านเนี่ยก็ไฟตกแต่ว่าเขาผลิตไฟใส่เองมันแห้งนะครับ มันใช้หลังเดียวนะครับมันแรงแต่ว่าขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับจะ ยาวนานแค่ไหนก็อยู่ที่แผงกับแบตเตอรี่ของท่านแล้วก็การใช้งานหลากหลายอุปกรณ์หลากหลายหน่อยเพียงใดแค่นั้นเองนะครับบางคนบ่เข้าใจแผงเดียวมันใส่หยังได้แน่สร้างเปิดแอร์ได้บ่เพิ่นว่านะครับ โอ้ถามว่ามันก็เปิดได้อยู่เปิดแอร์นะครับมันสิได้จัก นาทีสิได้จักชั่วโมงขนาดมันสิได้เพราะ แผงเดียวมันก็เอาแต่แบตเบิดนะแผงมันชาร์จบ่ทันอยู่แล้วนะครับแอร์เราต้องคิดตามคำนวณกำลังวัตต์นะครับ แผงเพียงเดียวก็300-400 500วัตต์700 800วัตต์จังซี่ แต่แอร์มันเป็นพันวัตต์นะครับเวลา peak ขึ้นมาเป็น3เท่านี่เป็น 3-4 พันวัตต์จังซี่นะครับมันก็ต้องเผื่อๆกันนะครับเผื่อๆนะครับ เขาถึงบอกว่าเผื่อไว้ 20-30% นะครับเผื่อแดดแต่ผมไปติดให้ลูกค้าเนี่ยเผื่อเต็มอยู่แล้วนะครับ ถ้าในงบที่แบบคุยกันลงตัวนะผมอัดให้เต็มที่นะครับผม บางคนถามมาเห็นผมลงคลิปไปแนะนำกับแผงแบบไหนมันดีแน่สร้างมันว่าดีเบิดครับพันธุ์ซื้อมา เราจะมีเงินซื้อดีทุกอย่าง <laughs> นะครับ แต่ว่าให้เลือกใช้ตามการใช้งานที่เหมาะสมนะผมอธิบายนะครับบ่แม่นว่าสิไปพาดพิงแผงเขาอันนั้นอันนี้บ่แม่นนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแผงมันก็มีหลายแบบได้ตั้งแต่ต้นกำเนิดตั้งแรกๆคือเป็น amorphous นะครับ เป็น amorphous แล้วมันก็จะมี โพลีอะไรๆมานะครับแล้วก็จะเป็น mono นะครับทุกวันก็จะเป็น mono half cell นะครับ mono half cell ก็พอก็จะมีกระจกสองด้านอีกเอ้าแบบนี้นะครับ เราก็สิเฮ็ดมาให้รูปแบบมัน แหวกแนวเพื่อการตลาดนะครับเพื่อการตลาดเหมือนรถนั่นแหละ ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นก็หลากหลายไม่เกินปีก็ออกมา 3-4 รุ่นนี่สิมันเป็น จุดการค้าเหมือนผมมาจัดโปรเนี่ยครับมันก็เป็นดึงดูดเนาะในราคาที่แบบ คุ้มค่านะครับมันทุกอย่างเขาก็เฮ็ดมา แปลกแหวกแนวเพื่อการตลาดนะครับ เพื่อที่เขาจะ จัดการขายได้นะครับเรียกว่าการตลาด นะครับผมเอ้าสนใจก็ ทีมงานบ่มีเสือเลยเสือเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใหม่อยู่ อันนี้ก็ส่งขาดดากเบิดแล้วพี่น้องนี่
ไทยบ้านงบประหยัดครับ
เอาครับผม ก็มา อันนี้เพิ่นมาจากอันนี้สั่งมาจากไต้หวันเลยนะครับผมโทรเบอร์ไปเพราะว่าผมบ่ค่อยโทรเน็ตปานใดบางทีมันกึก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 ไม่ชัดเนาะเอาวันนี้ก็โทรมาสอบถามนะครับได้ตลอดที่เบอร์ 0964975827 โทรอีกเบอร์ 0642713876 นะครับแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับที่บอกไว้ตลอดเบอร์ไลน์เนาะ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกนั่นแหละก็คือเบอร์ 0962844450 0962844450 เอาลำลากันไปครับการ ส่งของอุปกรณ์ครับผม